ก็ต้องกราบสวัสดีสวัสดีน้องๆเด็ก ไทยทุกคนทุกท่านกัน
Chegou a hora,
ด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง
solta o som.
brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับผมกิจกรรมก็อัปเดตไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับกิจกรรมรองเท้าหมีนั่นเองที่น้องหลายคนนอนรอยืนรอนะครับผมนะ <laughs> นะครับวันนี้กลับมาแล้วนะครับผมเออวันนี้เดี๋ยวพี่จะมารีวิวแบบเต็มระบบแล้วก็สุ่มแล้วก็แจกบัตร Garena กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าครบ ห้าพัน ไลค์นะครับพี่แจกบัตร Garena ไปสุ่มรองเท้าหมีฟรีๆเลยใครที่อยากได้อย่าลืมกดแชร์คอมเมนต์ ยู ดี ไว้ใต้คลิปนี้กันด้วยนะครับผมมาเพื่อการเสียเวลานะครับพี่พาไปดูเลยดีกว่านะครับผมสำหรับนะครับสำหรับกิจกรรมรองเท้าหมีนะครับจะเป็นยังไงนะครับออกง่ายหรือ เปล่า นะครับผมต้อง
Chegou a hora, solta o som.
ใช้กี่เพชรนะครับวันนี้เดี๋ยวพี่จะสุ่มเป็นแนวทางเลยละกันนะครับในส่วนนี้เนาะอ่ะโอเคนะครับเพื่อการเสียเวลานะครับขอคนละหนึ่งไลค์กันก่อนนะครับไปเราไปดูกันเลยนะครับผม โอเคนะครับมากิจกรรมมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับรองเท้าหมีนั่นเองนะครับอัปเดตเข้ามาในกล่องนะครับผมนี่กล่องเพื่อจะเปิดลุ้นรับถาวรหรือว่าถ้าใครดวงไม่ดีก็คือจะได้ชุดอย่างอื่นด้วยนะมีโทเค็นด้วยสามารถเอาไปแลกได้เลยนะครับนี่นะก็คือชุดนี้แลกหนึ่งร้อยโทเค็นนะครับแล้วก็ชุดอื่นๆก็หนึ่งร้อยเหมือนกันกระเป๋าอ่ายี่สิบนะครับแอร์บอร์ดสิบแล้วก็ล่มสิบนั่นเองนะครับประมาณนี้แล้วก็ชุดอื่นๆพี่มีเรียบร้อยแล้วมาทีนี้เดี๋ยวพี่จะจัดให้ดูเลยแล้วกัน ขอเป็นสักงบ หนึ่งพัน เพชรครับผมมาดูซิว่าจะออกหรือเปล่านะครับงบ หนึ่งพัน เพชรได้เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวน้องๆก็ลุ้นไปตามพี่ได้เลยนะครับมาจัดเลยแล้วกัน หนึ่งพัน ใช่ไหม หนึ่งพัน โอ้ได้หลายกล่องอยู่นะ หนึ่งพัน เพชรอ่ะ หนึ่งพัน เพชรเอ้ยได้ส่วนลดด้วย หนึ่งพันหกร้อย เอ้ยเอาห้าร้อยก่อนแล้วกัน ห้าร้อย ห้าร้อยอ่านี่ โอเคได้ส่วนลด อ๋อเราไม่ต้องมากดมันขึ้นให้เลยนะครับผมสำหรับแพทใหม่เนาะหรือเปล่าแพทเก่าเป็นหรือเปล่าวะเนี่ย โอเคมาเรากดซื้อไปเลยห้าร้อยเพชรปั๊บทีนี้มาเรามาเปิดกันดีกว่านะครับ ว่าจะได้อะไรนะครับห้าร้อยเพชรแรกนะครับมาเปิดเลย ปึ๊บ อืมเกลือ ไปอีกทีนึงปึ๊บ อืม ปึ๊บ เฮ้ยได้กางเกงมาได้กางเกงมา กางเกงดากอนโอ้โหเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะไป เฮ้ยได้อะไรอ่ะ เฮ้ยได้หัวได้หัวเว้ยได้หัวมาแล้วได้หัวมาแล้ว ได้หัวมาปึ๊บ ปึ๊บอืมเกลือจัดอันนี้ห้าร้อยเพชรนะ ห้าร้อยห้าร้อยเพชรพี่ได้มากี่โทเค็นวะได้สามสิบเอ็ด อ๋อเดี๋ยวลองอีกห้าร้อยเพชรมาดูซิว่าจะได้อะไรครับ อีกห้าร้อยเพชรนะ มีส่วนลดไหมโอเคได้ส่วนลดอีกร้อยหนึ่งนะครับ ปึ๊บ อ่ะทีนี้มาเปิดเลยปั๊บ เฮ้ยแม่งโทเค็นอีกแล้วไปต่อปึ๊บ โอ้โหได้ซ้ำเฉย ไปต่อเอ้ยหน้ากาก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 เอาเรื่องไปต่อปึ๊บเฮ้ยเฮ้ย เรียบร้อยได้เสื้อมาโอ้โหเจ๊โอเคได้อยู่ได้อยู่นะ หมดไป หนึ่งพัน เพชรละขออีกสัก ห้าร้อยเพชรละกันนะครับผมนะเพราะว่าพี่เพิ่งได้เพชรมาจาก จี เอ็ม เนาะ จี เอ็ม เพิ่งแจกมา หนึ่งพันห้าร้อย มา จัดให้คนดูเลยแล้วกันนะครับผมปุ๊บเฮ้ยเดี๋ยวพี่ดูก่อนว่ามันได้เท่าไหร่ละ โอ้โห หนึ่งพัน เพชรได้ห้าสิบ น้องๆก็คิดเอานะครับว่าต้องใช้เท่าไหร่นะครับผมนะต้องใช้เท่าไหร่ก็คำนวณเอานะครับผมอ่าพี่สุ่มไป หนึ่งพันห้าร้อย นะ หนึ่งพันห้าร้อย มีส่วนลดหนึ่งร้อยนะครับอ่าโอเคเปิดปึ๊บเฮ้ยได้ทรงผมโอเค โอเคโอ้โหเรียบร้อยนี่นะครับแต่ว่าพี่ได้ซ้ำพี่มีแล้วแหละสำหรับรองเท้าหมีนะครับพี่ก็มาสุ่มให้น้องดูนะครับเออนะครับอยากให้น้องรู้ว่ามันต้องใช้กี่เพชรนะครับผมพี่หมดไป หนึ่งพันห้าร้อย เพชรนะครับก็คือออกเลยนะครับสำหรับรองเท้าหมีนะครับแล้วก็ได้โทเค็นมาอีกเจ็ดสิบห้าโทเค็นนั่นเองนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม โอเคนะครับตอนนี้เราก็อยู่ในเว็บ พี เจ สปิน ดอท คอม เป็นที่เรียบร้อยนะตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษก็คือเติมห้าร้อยบาทไปรับฟรีห้าร้อยบาทฟรีเลยนะครับโปรโมชั่นนี้เนี่ยมีจำนวนจำกัดนะครับช้าหมดอดได้เลยนะครับลิงก์สมัครลิงก์สุ่มอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับพอกดลิงก์เข้ามาแล้วเนี่ยให้เรากดสมัครสมาชิกตามพี่เลยนะครับนี่พี่ก็ล็อกอิน Facebook นะครับอ่ะพี่ก็ล็อกอิน Facebook เข้ามาเลยนะครับผมนะทีนี้นะครับขั้นตอนแรกเนี่ยอย่าลืมนะครับต้องเติมเครดิตกันก่อนนะครับมากดที่เติมเครดิตตรงนี้นะครับแล้วก็ให้เราโอน wallet ไปที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ แปด เก้า แปด ห้า สอง สาม สามมาเนี่ยแล้วก็ใส่เบอร์ wallet ของเราเข้าไปนะครับแล้วก็จำนวนเงินที่โอนไปตามงบน้องเลยแต่พี่นำคือเติมห้าร้อยบาทขึ้นไปเราจะได้ฟรีห้าร้อยบาทฟรีเลยนะพอโอนเสร็จเบอร์เสร็จก็กดตรวจสอบยอดได้เลยเครดิตก็จะเข้าแบบพี่เลยนะเห็นไหมพี่เติมไปห้าร้อยบาทก็คือจะได้รับห้าร้อยบาทฟรีห้าร้อยเครดิตฟรีนั่นเองนะครับจากนั้นกดมาที่หน้าแรกเหมือนเดิมนะครับทีนี้ใครที่อยากได้ ไอ ดี ท่าปักธงนะครับนี่เลยพี่แนะนำเลยสุ่ม ไอ ดี ท่าปักธงไม่มีเกลือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะมีเกมเศรษฐีลุ้นของเทพที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับรอบละยี่สิบเครดิตเท่านั้นนะครับมี ไอ ดี ท่าปักธงของแรอยู่ด้วยนะบอกเลยว่าโคตรคุ้มและออกง่ายด้วยนะครับนี่เลยนะครับพี่แนะนำสองเกมนี้เลยนะครับมี ไอ ดี ท่าปักธงเซิร์ฟไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับพอเราสุ่มได้ ไอ ดี ท่าปักธงแล้วเนี่ยให้เรากดมาที่ติดต่อตรงนี้นะครับผมมันก็จะเด้งไปหน้าแฟนเพจเขาครับผมเราก็ทักไปบอกเขาเลยว่า เราสุ่มได้ ไอ ดี ท่าปักธงนั่นเองนะครับเขาก็จะส่งให้ภายในห้านาทีเป็น ไอ ดี เซิร์ฟไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมรีบๆนะครับผมโปรโมชั่นรับห้าร้อยบาทฟรีแจกห้าร้อยเครดิตด้วยฟรีมีจำนวนจำกัดนะครับช้าหมดอดได้เลยนะครับลิงก์สมัครลิงก์สุ่มอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยก็โอเคนะครับเป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับกิจกรรมรองเท้าหมีนะครับที่กลับมาแล้วนั่นเองนะครับหลายคนรอคอยมานานแสนนานนะครับผมนะก็ตามนั้นแหละครับตามที่พี่สุ่มให้ดูเลยนะครับใครที่อยากมีแนวทางก็ไปสุ่มกันดูแล้วก็ หมดกี่เพชรก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยนะครับผมมาทีนี้เดี๋ยวพี่ลืมอัปเดตกิจกรรมเลยนะครับสำหรับกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาใหม่ล่าสุดนะครับเป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะเป็นกิจกรรมทรชนคนปล้นโลกนั่นเองนะครับก็จะมีภารกิจรายวันนะครับให้เก็บโทเค็นนั่นเองเป็นโทเค็นทองคำนั่นเองนะครับสามารถลง rank เก็บได้สามารถเล่น สี่ วี สี่ โหมดธรรมดาอะไรได้หมดยกเว้นโหมดสร้างห้องนั่นเองนะครับ สี่ วี สี่ เนี่ยจะได้สองโทเค็นนะครับแล้วก็โหมดจัดลำดับนะครับผมโหมดใหญ่เนี่ยนะครับก็คือจะได้สามโทเค็นนั่นเองนะครับประมาณนี้นะสำหรับกิจกรรมส่วนวิธีเล่นพี่ก็สอนไปหมดแล้วแหละนะครับถ้าครบ ร้อยห้าสิบ ตันเราจะได้ในส่วนชุดนะครับนี่นะครับเป็น ชุดทรชนคนปล้นโลกนั่นเองนะครับเป็นชุดสีแดงสวยๆเลยสำหรับชุดผู้หญิงนั่นเองนะครับโหเท่จัดๆนะครับในส่วน ชุดนี้นะครับผมนะถ้าใส่กับรองเท้าหมีเนี่ยบอกเลยว่าเข้ากันจัดๆนะครับสวยเลยบอกเลยว่าสวยแดงชมพูเข้ากันนะครับส่วนวันที่สิบเอ็ดนะครับวันที่สิบเอ็ดเนี่ยก็จะมีของแจกก็จะเป็น Airboard ฟรีๆถาวรยกเซิร์ฟเลยนะครับวันที่สิบเอ็ดเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้นะครับเวลาตีสี่เนี่ยนะครับรับได้วันเดียวเท่านั้นนะครับย้ำว่าวันเดียวเท่านั้นก็จะเป็น Airboard ตัวนี้เลยนะครับนี่เท่ไหมโคตรแจ่ม <laughs> very good นะครับผมนะในส่วนนี้เนาะแล้วก็ในส่วนอื่นก็ไม่น่ามีอะไรแล้วแล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งที่พลาดไม่ได้บอกเลยว่าพลาดไม่ได้จริงๆนะสำหรับกิจกรรมโชคชะตานะครับล่าขุมทรัพย์นั่นเองก็จะเป็นร้านค้าลดราคานะครับเข้ามาที่แรกก็จะเป็นกดลดส่วนลดนั่นเองนะพี่ได้ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วน้องล่ะได้กี่เปอร์เซ็นต์อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยนะครับในส่วนกิจกรรมนี้ก็จะมี skin ปืนนะครับนี่นะครับสอง skin ที่อัปเดตเข้ามานะครับแล้วก็จะมีของเก่าที่เอากลับไม้สุ่มนั่นเองนะครับผมนะนะครับทีนี้ จี เอ็ม ก็ส่งท่าทางให้พี่นะครับพี่ลืมรีวิวเลยนะครับผมเป็นท่าทางตัวไหนนะตัวนี้นะครับนี่ที่มาใหม่โคตรเท่ <laughs> เต้นอย่างเท่ดูดิใส่แว่นเลยโอ้โหโคตรแอคนะครับบอกเลยว่าแอคจริงๆนะครับแล้วก็ในส่วนอื่นก็จะเป็นท่าทางตัวนี้นี่ท่าทางบังเกอร์นะครับแล้วก็ ยิงปืนนั่นเองนะครับ
Chegou a hora,
ผมนี่จำไหมนี่
solta o som.
<laughs> โคตรเท่นะครับแล้วก็มีท่าทางหนึ่งท่าทางหนึ่งก็จะเป็น ท่าทางตัวนี้นี่ถุง
Chegou a hora,
เงินนะครับผมนี่โคตรรวยนะครับแล้วก็โยนปุ๊บนี่เท่ไหมก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ
solta o som.
ท่าทางที่อัปเดตเข้ามาในส่วนอาทิตย์หน้านั่นเองนะครับรอกันได้เลยสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากแล้วแหละเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าแล้วกันนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้กลับคำว่าสวัสดีครับ